ลูกสาวเผยอาการสรพงศ์ ชาตรีป่วยมะเร็งสมอง พ่อไม่ได้บอกใคร ซูบผอมไป 7 กิโลกรัม ลูกสาวเผยอาการของสรพงศ์ ชาตรี ป่วยมะเร็งสมอง ซูบผอมไป 7 กิโลกรัม แต่กำลังใจดี อาการดีขึ้นตามลำดับ พ่อไม่ได้บอกใคร เพราะคงไม่อยากให้เป็นห่วง จากกรณีนักแสดงรุ่นใหญ่สรพงศ์ ชาตรี ได้เข้ารับการรักษามะเร็งสมอง และได้รับกำลังใจเป็นอย่างดี ท่ามกลางความห่วงใยจากครอบครัว และเพื่อนนักแสดงที่ส่งกำลังใจไปให้ ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้าล่าสุด ลูกสาวของสรพงศ์ ชาตรีได้เปิดเผยว่าข่าวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง คุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งมาสักพักแล้ว ตอนนี้รักษาตัวอยู่ อาการดีขึ้นตามลำดับ แต่ด้วยช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดโควิด เลยไม่ได้ไปเยี่ยม ได้แต่ถามผ่านทางญาติ ที่ผ่านมาคุณพ่อไม่ได้บอกใคร เพราะคงไม่อยากให้เป็นห่วง โดยไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์กล่าวว่ามีโอกาสไปเยี่ยมมาครั้งหนึ่ง อาการตอนนี้แข็งแรงดี รักษาไปตามอาการ ร่างกายซูบผอมลงนิดนึง ผอมลงสักประมาณ 6-7 กิโลกรัม แต่แกสู้อยู่แล้ว กำลังใจแกดี ดูจากลักษณะแล้วน่าจะหายวันหายคืน หน้าตาแจ่มใส นั่งปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิตลอด บุญกุศลที่แกได้ทำมา จะทำให้โรคร้ายนี้มันหายไป แรงใจกำลังใจล้นหลามเหลือเฟือ ภรรยาก็ดูแลอย่างใกล้ชิด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด